ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี มาดูต้นกล้าผักชีครับ ต้นอ่อนผักชีนะครับ นี่ครับ ผมได้ปลูกไว้ หนึ่งแผงนะครับ กับสองตะกร้า ตะกร้ากับในแผงนี้แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาในตะกร้าก่อนนะครับ ในตะกร้าอายุ อายุการปลูกนี้ประมาณ ประมาณสิบสองวันนะครับ แล้วก็ ในแผงอายุการปลูกตั้งแต่เมล็ดก็เป็นเวลาประมาณ สิบห้าวันขึ้นนะครับ อ่า แล้วทีนี้ทำไมถึงไม่พร้อมขึ้นไม่พร้อมกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในแผงก่อนนะครับ ในแผงนะครับนี่ ทุกคนเห็นอ่า เมล็ดติดใบไหมครับ นะ เมล็ดติดใบเห็นไหมครับนั่น ก็คือเมล็ดติดใบในนี้ ผม เพราะ ผมปลูก อ่าในหลุมนี้แบบไม่ตีเมล็ดนะครับ ผมปลูกแบบไม่ตีเมล็ด นี่ ผมปลูกแบบไม่ตีเมล็ดนะครับเพราะว่าอ่า ที่แรกผม ทดลองก่อนนะครับปลูกไม่ ตีเมล็ดก็หลายวันกว่าจะขึ้นนะครับเป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะออกรากนะครับ เป็นอาทิตย์นะครับนี่ ดูนะครับนี่ เมล็ดยังติดอยู่เลยนะครับช้านะครับ บอกเลยว่าช้าผมเอาไปแช่น้ำไปสองคืนนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เอามันลงดินนะครับ เอามันลงหลุมนะครับ สรุปว่า หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะครับ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่รอด หลังจากอาทิตย์นะครับ ก็ขึ้นนะครับขึ้นออกรากนะครับ แต่ทีนี้คือต้น ต้นต้นอ่อนดูต้นอ่อนนะครับ ต้นอ่อนของเขาเล็กมากครับ เล็กมากครับ แต่ว่านี่ครับขึ้นใบจริงแล้วนะครับนั่น มันแข็งแรงกว่านะครับ ไม่ตีเมล็ดนี่ขึ้นแข็งแรงกว่านะครับ ปลูกไปทั้งเม็ดเลยครับเนี่ยมันขึ้นแข็งแรงกว่าต้นแข็งแรงกว่าเยอะนะครับนี่ ออกใบจริงนะครับต้นแค่นี้ออกใบจริงแล้วนะครับ อ่ะมาฝั่งนี้บ้างครับ มาฝั่งนี้ก็ในตะกร้า ตะกร้าผมไม่ได้เอาเมล็ดแช่น้ำนะครับ แต่ผมตีเมล็ดแล้วก็โรยเลยครับนี่ เป็นไงครับ ตีเมล็ดแล้วก็โรย ประมาณสัก สามสี่วันนะครับขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเร็วกว่าฝั่งนู้นเยอะเลยครับ อ่า ขึ้นเร็วนะครับ ดีไหมดีนะครับ แต่ต้น รู้สึกว่าต้นมันจะไม่แข็งแรงนะครับ ดูนี่ครับ ตีเมล็ดแล้วก็โรยดูสิครับ ต้นกล้ามันอ่าต้นกล้ามันขึ้นสูงครับโตไวนะครับ สูงกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เยอะเลยครับนี่ แต่ใบจริงไม่ขึ้นดีนะครับ มีบ้างนิดหน่อยครับ อ่า ตีเมล็ดนะครับ ฝั่งนี้ไม่ตีนะครับ ฝั่งนี้ไม่ตีเมล็ดต้นกล้าต้นเล็กครับ ฝั่งนี้ตีเมล็ด ต้นกล้าต้นโตนะครับ แต่ใบจริงขึ้นช้านะครับ สรุปว่า ตีเมล็ด ผมคิดว่า ความแข็งแรง ไม่เท่าไหร่นะครับตีเมล็ดความแข็งแรงน้อยนะครับต้นแข็งแรงน้อย นี่ครับฝั่งนี้ก็ขึ้นสูงนะครับใบจริงก็ออกมาบ้างนะครับ มาบ้างเป็นบางต้นนะครับ แต่สำหรับฝั่งนี้นะครับไม่ได้ตีเมล็ดนะครับใบจริงขึ้นเยอะมากครับต้นกล้าต้นเล็กๆแต่ใบจริงขึ้นเยอะครับ ฝั่งนี้ตีเมล็ดต้นกล้าโตนะครับ แต่ใบจริงไม่ค่อยจะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ โตครับสูงจริงนะครับดูนะครับ ดูครับแต่ละต้น ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆได้เสียแตกต่างกันนะครับได้เสีย แตกต่างกันไปนะครับ ใครคิดจะปลูกก็ เอาไปคิด กัน ก่อนนะครับอยากได้ ต้นกล้าที่มันโตขึ้นไวๆก็ตีเมล็ดนะครับ แต่ถ้าอยากให้ต้นแข็งแรงก็ไม่ต้องตีเมล็ดนะครับ แต่มันช้าหน่อยนะครับ ดูครับ ต้นสูงมากครับแต่ทำไม ใบจริงขึ้นน้อย ขึ้นน้อยนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับ ก็ได้อยู่ นี่คือ เทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ ผมพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ แต่ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับขึ้นเหมือนกันนะครับก็ผมปลูกไว้กินนะครับปลูกไว้กิน ชอบในการปลูกนะครับ อ่านี่ อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นนะครับไม่ได้ขึ้นทุกต้นนะครับนี่ หลุมนี้ก็ไม่มีครับหลุมนี้ก็เพิ่งขึ้นเพิ่งจะขึ้นเพิ่งจะขึ้น อันนี้ก็ไม่มีไม่มีไม่มีนะครับเดี๋ยวเม็ดมันจะตายไปนะครับผมก็ไม่รู้นะครับแต่มาขึ้นช้ามากครับนี่นี่นี่ นี่ครับ นี่มีเมล็ดแต่ไม่ขึ้นนะครับนี่ มันก็มีนะครับ ได้เสียแตกต่างกันไปส่วนฝั่งนี้ก็มีนะครับไม่ขึ้นก็มีครับนี่อืม แต่มาขึ้นไวนะครับประมาณ สามสี่ วันก็ขึ้นแล้ว ตีเมล็ด สามสี่ วันก็ขึ้นแล้ว แต่ว่าไม่ตีเมล็ด ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ด้านในผมก็ เอาเปลือกไข่นะครับ ไข่ไก่ไข่อะไร ขยำขยำแล้วก็โรยโรยลงไปนะครับ เป็นอาหารของต้นกล้านะครับนี่ ที่ขาวๆนั้นเป็นไข่นะครับ เปลือกไข่นะครับ เขาว่าไข่ โปรตีนอะไรดีนะครับ นี่ครับ โรยๆเข้าไปนะครับ ก็ชุดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลง พาไปลงพื้นที่ใหม่นะครับ ผมก็ได้ทำมาแล้วครับ พาไปลงใหม่ ปลูกใหม่แต่ในนี้ผมปลูกไว้แบบแบบนี้ครับ ไว้ในตะกร้าแบบนี้เลยครับไม่ แยกออกไปไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ฉีดน้ำ บางครั้งก็มีฉีดน้ำปูนใสนะครับกันเชื้อรานะครับ กันเชื้อรานิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่มาพูดความแตกต่าง ในตะกร้ากับในแผงที่ปลูกนะครับ พูดความมาบอกความแตกต่างกันนะครับเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเผื่อใครอยากจะปลูก อยากจะ ทำตามเอาไปปลูก เล่นๆดูเล่นๆปลูกกินที่บ้านพื้นที่เล็กๆนะครับผมปลูกในปลูก <laughs> ผมปลูกในพื้นที่แคบนะครับพื้นที่เล็กๆนะครับเพราะบ้านผมพื้นที่น้อย เลยปลูกเยอะไม่ได้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมอีกต่อไปนะครับ แล้วก็มีอะไรดีๆคลิปดีๆ หรือว่า ยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ